เทศบาลเมืองกำแพงเพชร จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เปิดดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้ก่อสร้างอาคารสำนักงานขึ้นใหม่ บนที่ดินที่มีผู้อุทิศให้ ตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด ถนนวิจิตรหนึ่ง ตำบลในเมือง และเปิดใช้ทำการเมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เนื่องจากการขยายตัวของเมือง การได้รับมอบภารกิจถ่ายโอนจากส่วนกลางและการเพิ่มขึ้นของประชากรท้องถิ่น ปัจจุบันมีประชากรประมาณ สามหมื่น คน และมีชุมชนทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ชุมชน มีผู้มาติดต่อขอรับบริการจากเทศบาลเมืองกำแพงเพชรเป็นจำนวนมากขึ้น อาคารหลังเก่าไม่อาจรองรับได้ จึงจัดสร้างอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองกำแพงเพชรขึ้นใหม่อีกครั้ง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร มีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ โดยใช้งบประมาณก่อสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เปิดให้บริการประชาชนเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองที่มีพื้นที่ขนาดเล็กของจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งอยู่ในเขตภาคเหนือตอนล่าง อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครตามถนนสายเอเชียหมายเลขหนึ่ง ระยะทาง สามร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร มีเนื้อที่ สิบสี่จุดเก้า ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อกับตำบลต่างๆ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อตำบลหนองปริง ทิศใต้ติดต่อตำบลเทพนคร ทิศตะวันออกติดต่อตำบลสระแก้วและตำบลเทพนคร ทิศตะวันตกติดต่อตำบลนครชุม เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ดำเนินงานร่วมกันกับทุกภาคส่วน เพื่อสร้างเมืองกำแพงเพชรให้เป็นเมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืน โดยพัฒนาเมืองให้ครอบคลุมทั้งสี่ด้าน คือด้านเมืองอยู่ดี ด้านคนมีสุข ด้านสิ่งแวดล้อมยั่งยืน และด้านเทศบาลแห่งการเรียนรู้และบริหารจัดการที่ดี ภายใต้วิสัยทัศน์ เมืองน่าอยู่ ชุมชนมีสุข เศรษฐกิจก้าวหน้า การศึกษาก้าวไกล เทศบาลเมืองกำแพงเพชร บริหารงานโดย นายชัยวัฒน์ สุภอัตพานิช นายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร ร่วมด้วย รองนายกเทศมนตรีเมืองกำแพงเพชร คือ นายวุฒิชัย สุภอัตพานิช และนายนพพร ปานชัย โดยมีประธานสภาฝ่ายนิติบัญญัติคือ นายพิพัฒน์จงมีความสุข เป็นประธานสภาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร จากการดำเนินงานในการพัฒนาเทศบาลเมืองกำแพงเพชรที่มีมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เกิดผลงานที่มีรูปธรรมมากมาย และสามารถที่จะดำเนินงานได้อย่างยั่งยืน คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกำแพงเพชร จึงมีนโยบาย สานต่อโครงการเดิม ริเริ่มโครงการใหม่เพื่อความต่อเนื่อง โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกำแพงเพชร มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเมืองกำแพงเพชร ให้เป็นเมืองที่ทุกคน ทุกเพศ ทุกวัย สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข โดยมุ่งหวังที่จะสร้างเมืองกำแพงเพชรให้เป็น เมืองสวย เมืองสว่าง เมืองแห่งความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยผ่านการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง สร้างให้เทศบาลเมืองกำแพงเพชรเป็นเมืองแห่งแสงสว่าง โดยติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างให้ทั่วถึงทุกถนนและซอยในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ด้วยหลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งเมือง ให้ประชาชนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย ป้องกันการเกิดอาชญากรรม สร้างความมั่นใจในการดำเนินชีวิตและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สอง พัฒนาทางเดินบริเวณสวนสาธารณะให้เป็นพื้นสำหรับเดินวิ่งออกกำลังกาย เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ดำเนินการปูพื้นทางเดินในสวนสาธารณะและบริเวณริมฝั่งแม่น้ำปิง เพื่อให้เป็นพื้นที่ที่ประชาชนสามารถใช้เดินวิ่งออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยต่อสุขภาพ สาม ติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เพื่อสร้างความมั่นใจและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้ดำเนินการติดตั้งกล้องวงจรปิดในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองกำแพงเพชร เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอาชญากรรม และติดตามเหตุอันไม่พึงประสงค์ เช่นอุบัติเหตุ โดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในเวลาราชการ และบันทึกภาพเหตุการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ สร้างให้เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองอัจฉริยะ โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนาเมือง ภายใต้โครงการ Smart City หรือเมืองอัจฉริยะ เพื่อสร้างความสะดวกรวดเร็วในการให้บริการประชาชนในทุกด้าน เช่น การนำแอปพลิเคชันมาใช้ในการบริการประชาชน ควบคุมระบบกล้องวงจรปิด การติดตั้งสถานีตรวจอากาศ ห้า สนับสนุนการศึกษาพัฒนาเยาวชน เทศบาลเมืองกำแพงเพชร สร้างโอกาสทางการศึกษาในทุกระดับชั้น ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา อาชีวศึกษา รวมถึงเด็กด้อยโอกาสนอกระบบการศึกษา ผ่านทางสถานศึกษาทั้งห้าแห่งในสังกัดเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง โรงเรียนเทศบาลสอง โรงเรียนเทศบาลสาม โรงเรียนชากังราววิทยา และวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองกำแพงเพชร โดยสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนได้สัมผัสประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ ปลูกฝังค่านิยมแนวคิดเชิงบวก พัฒนาสติปัญญาและร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงสมวัย ส่งเสริมความกล้าแสดงออก ให้รู้จักคิด วิเคราะห์ แยกแยะ และสร้างสรรค์ ผ่านกระบวนการเสริมสร้างและสนับสนุน ให้เด็กและเยาวชนมีความรู้ ความเป็นเลิศทางวิชาการ และสามารถนำความรู้ทางวิชาการ วิทยาศาสตร์และสิ่งแวดล้อม มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่นการสร้างรถประหยัดพลังงาน การสร้างเครื่องลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า หก ตระหนักรู้คุณค่าผู้สูงวัย เทศบาลเมืองกำแพงเพชร เล็งเห็นถึงคุณค่าของผู้สูงวัยในชุมชน จึงมุ่งสนับสนุนให้ผู้สูงวัยได้นำความรู้และความสามารถในห้วงประสบการณ์ที่ผ่านมา เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาครอบครัวและสังคม เพื่อให้ผู้สูงวัยมีสถานที่ในการพบปะพูดคุย ได้ทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในวัยเดียวกัน โดยมีวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมาเป็นวิทยากร สร้างกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อผู้สูงวัย เพื่อให้ผู้สูงวัยมีความสุข รู้เท่าทันสุขภาพกายและสุขภาพใจ สร้างความตระหนักรู้ในคุณค่าของผู้สูงวัยที่มีต่อสังคม สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับครอบครัว เจ็ด พัฒนาเมืองสู่เมืองที่สะอาด สวยงามและสงบ เมืองกำแพงเพชรมีการพัฒนาในทุกด้าน เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน ได้ดำเนินการสร้างสาธารณูปโภคและสาธารณูปการต่างๆ ได้แก่ ถนนหนทาง ท่อระบายน้ำ แสงสว่าง สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สวนสาธารณะ โรงเรียน และพัฒนาตลาด เพื่อให้ประชาชนมีสถานที่ในการค้าขายสร้างรายได้ เทศบาลเมืองกำแพงเพชร พัฒนาเมืองโดยใช้แนวคิดของการใช้ประโยชน์ในที่ดินสาธารณะ ให้มีความเหมาะสมกับการใช้ประโยชน์ของคนทุกกลุ่ม มีความสวยงามและสอดคล้องกับวิถีชีวิตของประชาชน ส่งเสริมการจัดการถนนปลอดฝุ่น ชุมชนปราศจากขยะ เพื่อการสัญจรที่สะดวก ปลอดภัย และมีความสวยงาม แปด การสาธารณสุขเชิงรุก เทศบาลเมืองกำแพงเพชร ดำเนินการดูแลป้องกัน และรักษาสุขภาพของประชาชน ผ่านทางโรงพยาบาลชุมชนเทศบาลเมืองกำแพงเพชร ให้บริการตรวจรักษาพยาบาลโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พยาบาลวิชาชีพ และบุคลากรทางสาธารณสุข พร้อมทั้งให้บริการแพทย์ทางเลือก ด้านการนวดแผนไทย และการฝังเข็ม มีการให้บริการเชิงรุก โดยการออกเยี่ยมผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้ป่วยติดเตียง เยี่ยมแม่และเด็กหลังคลอด ให้ความรู้ด้านสาธารณสุขผ่านทางสถานศึกษาและกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุนครชากังราว เก้า ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน นอกจากการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น และเพียงพอให้กับประชาชนแล้ว เมื่อประชาชนอยู่ดีและมีความสุข สิ่งที่จะทำให้ประชาชนเกิดความมั่นใจในการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้น คือความปลอดภัย เทศบาลเมืองกำแพงเพชร พยายามที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในทุกๆด้าน ด้านการรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเทศบาลเมืองกำแพงเพชร จัดให้มีเจ้าหน้าที่ออกตรวจความสงบเรียบร้อย ตามสถานที่ต่างๆเป็นประจำทุกวัน ด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีเจ้าหน้าที่ออกปฏิบัติงานเฝ้าระวังอัคคีภัย วาตภัย อุทกภัย และช่วยเหลือป้องกันด้านอุบัติภัยต่างๆ คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองกำแพงเพชร มุ่งมั่น และพัฒนาบริหารจัดการเทศบาลเมืองกำแพงเพชร โดยมุ่งหวังให้ชาวเมืองกำแพงเพชร มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีเมืองที่สวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และจะสร้างเมืองกำแพงเพชรของเรา ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป